อ๋อค่ะยินดีค่ะเมื่อสูงกูก็กูก้นค่ะเนาะคนส่งหิงไปกันเนาะย้อนอ่าเอาตื้อตั้งอันในเจเดที่มาบอกเก่านี้ลอง
อ๋อค่ะ
แผนการ อ่าลองอันที่ ปังตึก เนาะ ในปังตึกในเนี่ยพอเขาขามาเรียบเห็นด้วยดีๆนี่มันจะได้ตึกได้เอาค่ะเนาะ วนด้วยดีๆค่ะเนาะ ก็เพื่อนั้นแหละ ใครบอกในพ่อแม่พี่น้องคนเมืองเขาคืออะไรคู่ไว้นั่นค่ะเนาะอะไรตับซึกเขาขาด เมื่อเดียวในที่ลอยโคนในลำดองเตะๆค่ะที่เขาขามาเรียบเห็นด้วยดีๆในลำดองเตะๆค่ะเยา รองอันในกลางเสือนั่นจ่องมีพรดีฮะในมันอักมีพรดีค่ะเนาะเพราะว่าพลผู้อ่อนโอ้พ่อในกลางเสือพ่อไหนมันนำใจเต็มโมกริสีค่ะอันที่มาเฮ็ดปันเฮาค่ะวันเมื่อในในมันเป็น อ่ากลุ่มนิดค่ะเนาะ ย้อนเปิ้นนั้นเนี่ยค่ะก็ใครลาดเนี่ยแตกๆเลี้ยงๆเอาค่ะเยาเขาเขาทัดมาในลอง อ่าอันหันเขาต้มมากองจึงยำมาตาที่ตึกไกลเฮาค่ะแน่ มันเหมือนหนังมีอสุยะ ค่ะมันเหมือนหนังมีอสุยะค่ะเนาะ ลองแน่ในพอเขาคามาทัดด้วยในพี่น้องว่าเขาเนี่ย เขาอ้างอิงเอาว่า เอฟ พี พี ค่ะเนาะเอา เอฟ พี พี ย้อนเบอร์นั้นแหละในเยื่องอันของพี่น้องว่าเขาในสั่งว่าเขาไล่ลอยพ้นเยาก็ไหน เขาอ่านยื่นมือมือหาเจ้าคือพี่น้องบอกโอ้เขาค่ะ เขาก็ไม่พี่น้องเขาเขาถ่อมไว้ดีๆค่ะเนาะ อ่าเมืองใต้อันว่าแน่ๆอำพึงอำนั่นติดคือจือมันก็เอาค่ะเพราะเขาคายตึกติดนอนผ่านหันกันอยู่ได้ไปสามเดียวค่ะเนาะ อ่าที่เขาห้างแฮนมาอยู่กูมือกูวันที่เขาเชียดอยู่กูมือกูวันในก็เปิดเขาคลายลอยพ้นไหนแน่มันติดบอกมันกว้างเตะๆค่ะเขาคลายเตะๆเขาตีเอากล้ามไล่ค่ะเมื่อเดียวนะ ก็เปิดเขาโล เขาโลกว่าเจิมต่อตั้งอ่าพี่น้องโบเขาเนาะอันที่ยิบกองกลาง เศร้าคือกูเศร้าคือในใครเฮอมันตกในมือมันอย่างเชียง ว่าเขาค่ะเนาะ ลักซื้อจะไหนใครอ่ะ ย้อนเปิ้นนั่นแหละเขาก็ อ่านำคือพอติดไรเจ้าคือกูเจ้าคือเฮ้เจ๊กเดียงเอาเปียดไตเขาค่ะเนี่ย คือมันก็เยี่ยวยากว่านั่งค่ะในกลางใจเขาเคยเฮ็ดเจอไหนใครอ่ะคือมันอยู่ใต้กำกุ้มเขาจริงๆอันดี เอฟ พี พี เขามาตึกใต้เขาค่ะอยู่วันเมื่อไหนในก็สั่งว่ายังผอมเนื้อรายการพุทธมาเนี่ยก็คัดด้วยเมื่อไกในก็มันมีคนหลากเขามาอยู่ในคนใน เอฟ พี พี เมียวเหลียวก้อยเขามาด้วยในเตเรียบเตเป็นคนเจ้านั่นก้อยค่ะเนาะ ย้อนเบอร์นั้นเลยเมื่ออันสู่เจ้ายังอ่อนเปิดมาตึกอยู่นั่นในตาสู่เจ้าที่เป็นขุนนั่นมันมีทางมันค่ะอ่าตาที่เปลี่ยนมันมันเบี้ยวค่ะเอสิเปลี่ยนขี้คาเปิ้นก็แทงตั้งนานนั่นนำให้เปิ้น ขี้คาอังกฤษ พวกในขี้คาอังกฤษมายอมาเป็นขี้คามาน ซึกมาน มาเป็นขี้คาซึกมานลูกเอาที่ขี้คาซึกมาในเฮาคันหนังกันเพียวกันหน่อยให้ในติ๊กๆเนี่ย สู้ซ้ำอ่อนเปิ้นมาสิมาเหี่ยมได้เฮาคาขึ้นหนังกันที่ไหนเนี่ยได้อันว่าพอมาด้วยไตเคยใหญ่ว่ะ เมื่อเดียวนั่นลองใต้เคยอย่างนั้นว่ามันเจออยู่ว่าพอเปิดใต้ปุ่นหนึ่งในมันกว่าอ่อนเปิ้นมาแหมขึ้นใต้ทางปุ่นหนึ่งอยู่แล้วอันแน่ๆมันอ่ำอย่างไรค่ะเนาะย้อนเปิ้นนั้นได้ใครผักถึงพี่น้อง เอฟ พี พี เขาอ่าลูกหลานเขาเขากูก็ อันที่คุณสุวรรณเฮ็ดอยู่วันเมื่อไหนั้น มันอ่อนเอาสู่ กว่าเป็นขี้ข้าว่าแทงไว้ไหนเขาข้าอยู่ยำที่ไหน เขาข้าอยู่ยำที่ไหนอ่ะ เขาข้าว่าอ่ำเจอใต้โดดใต้ตึกกันเนาะอันตาที่ตายในเป็นใต้นั่นก้อยใครอ่ะเขาคาหนังกันกินกันขึ้นนั่นก้อย อ่าเพราะสู่เจ้าว่าอันที่เขาคาเลยหันคิดคิดหนึ่งเขาคาเลยหันไม่พูดต่อยเขาเพราะข้ามกว่าหกป้องอ่าเจ้าเคออ่อนพวกไหน เอ่อเจ้าเคอเนาะเขาคมกันที่มันนอกกันเฮาเออปีอันวันไหนปั๊มขอในแทงคอหนึ่งเขาคัดทัดมาถึงนู้นนั่นค่ะเขาคัดทัดลงการซึกในค่ะเนาะการเมืองได้เจอการซึก ย้อนปืนนั่นแหละปีอันเฮาคาหันยินขอความขอนั่นแน่เนี่ยอันตัวเหลียวในรู้เฮาซ้ำหวานเปิ้นมันนอกเขาขึ้นเนี่ย มันบอกว่าคือเนี่ยใครถามว่าขึ้นกันไหนเนาะเป็นเผยก็รัดนั่นได้ก็ขับผมผู้เนาะ ลองไหนค่ะเนาะ อ่าย้อนเปิ้นนั่นแหละเพราะเฮาได้มาด้วยว่าเขาในแก่นแข็งค่ะเอ็นแห้งเขาเหยอะได้เต้ค่ะ อ่าเอ็นแห้งเขาเหยอะได้เต้ย้อนเปิ้นเอ็นแห้งเขาเหยอะนั่นย้อนเปิ้นสังไงเอ็นแห้งเขาเหยอะละเนี่ยก็เปิ้นว่าอิงเนาะสูเจ้าก็ฮู้อยู่ที่มามัน ในปรสีฝึงการเขานั้นมันเปลี่ยนอีสังอยู่ในมันเป็นคอมมิวนิสต์เตรียมหูบากอะ สูเจ้าเตลูกตุ้งหนึ่งก็ตื้นไรอะค่ะเนาะ อ่ายอดเบอร์นั่นแหละใต้เฮาคาวันเมื่อไหร่พวกเฮาคากว่าลา เอฟ พี พี อยู่ที่จริงไหน เอฟ พี พี มันก็คุณมันก็ปวนโหมันก็ในอับไรใจเก่า อับไรใจสีตาก็มันจางตรงก็เปิดลูกหลานโปเมพี่น้องอยู่ไว้นั่นนั่นมันจากที่ตรงอ่ะเปิ้นนั่งตรงอะไรดีเปียวมันก็นะ เฮาคาก็ก็เตอ่ำจางหลาเขาเด้ๆวิกาอันไล่เฮ็ดเขาในมันอยู่ที่เราสิเลเป็นมาในสู่เจ้าทัดกว่าไกลๆทัดกว่าไกลๆเป็นเผาก่อนก่อนเอามา อ่ายอดเปิดว่าตักบ้องสู้กันว่าแน่ๆมีเปลี่ยนหกเจ็ดจุ้มผมกันแน่มันอ่ำเจอแต่ดีว่างแขนเทียมมาน่ะ มันดีว่างแขนเทียมใต้อันนี้คัดขวางหน้าเขาได้แหละเขาได้คัดเขาได้ขับมันได้หึงเดียว ยอดเปิดนั่นแหละ อ่าคนเมืองใต้เขาคากูก็ในเขาบอกเจอว่า ลองอันอ่า เอ พี พี เขาก่อนว่ามาตึกเมืองใต้อันว่าในแตกเลี้ยงดีนะครับแตกเลี้ยงดีนะครับ เขาคาก็หาเดียวเอาหมักกองจึงยามาในเหมือนหนังแอมพื้นเนอะครับลูก เหมือนหนังก้นเมียโซยาลูกพลัมเฮ็ดไรค่ะหรอจึงไหนพลัมเฮ็ดไรหรือสีอโซยาต่ออโซยาปั่นแห้งเขาไว้ เปิ้น เปิ้นเก้าเต่าในเมืองใต้เขาค่ะคือมันพอยุงกับแทงตั้งนานนั่นไหนช่างว่ามันเลยรอดกว่าเพราะไหน อ่าที่ลอยโคนในเขาไลกว่าเพราะไหนแต่อีกหนึ่งมาในเขาที่ขึ้นเนี่ยเขามาทำขึ้นลอยได้เลี้ยงก็เปิ้ลลอยได้เลี้ยงใน อ่าเขาอ่าเป็นนี้เขาไว้ก็เบอร์เมื่อปีสองพันห้านั่นอ่าเขาอะไรตั้งมันก่อนการทำลอยได้เลี้ยงในเขามาตายนำหนายอดปืนนั่นแหละ อ่าเขาอำกินหน้าพี่ไหน ก็ตั้งเป็นไรอยู่ลองเสียไหนนะ อ่าพี่น้องว่าเขาลาดมาวังก็อย่ามายุ่งกับว่าอย่ามายุ่งกับว่าเมื่อเลี้ยวอ่ำยุ่งไล่เอาค่ะหันเต็มเต็มหมดค่ะเนาะ อ่าอันนี้พี่น้องคนเมืองเฮาคาดูได้พูดพูดถึงกันไหน เฮาคาได้อยู่ใต้คุ้มกำอ่าพี่น้องชาวคือว่าเขาเองเนี่ย พี่น้องชาวคือว่าในมันเป็นกลุ่มเนตรค่ะเนาะเป็นกลุ่มเนตรค่ะเนาะย้อนเปิดเอาในปริสีปึงการการลาดเนื้อลุ่มก็ดีการเตรียมดีก็ดีเจ้าดีเขตเชียงไฮ้อ่ะ ปัดด้วยขาบางช้างก็อยู่ กำในเกาคาติมาทัดว่าคน อันเป็นชื่อคือได้เฮาค่ะเป็นชื่อสาได้เฮาค่ะที่เตรียมรถตัวนั้นกว่าอยู่ในจุ่มเลยก็ยาวตาได้ไล่พื้นช่างพื้นสูงเป็นคุณอันใหญ่ อ่ายิบกับกุ้มก้นนำนำในอ่ำมีจุ่มเลยค่ะ ตั้งเต็มมากกว่าคำเดียวค่ะเนาะ ซึกมาในกล้วยก่อเขาค่ะยังมีกองปอมาอยู่ค่ะ อยู่ไล่สิบเจ็ดปีในไล่เป็นสามไม้ก็ค่ะยาตีตายรู้ก่อน มันเป็นเรื่องไหนค่ะเนาะอันนี้เป็นไต้เมเป็นอ่าพี่น้องลาหูปอเป็นไต้ค่ะ ย้อนนั้นแหละลองอันอ่าคือไต้เขาค่ะ ตาได้ฉีบยางกว่าแทงตั้งนานนั่นแหละพวกเขาคายังตึกเปียกกันหนูพวกในลองอันคือไต้เขาค่ะเป็นคนคืออย่างอันวะเนี่ย ลาดเอาก็เอาใครอ่ะพันเอาก็เอาใครอ่ะ เปลี่ยนได้เอาค่ะเนาะ ก็ในลองตาอันซึก กิดขวางตั้งนาเขาในอันที่เขาคามีอยู่นักเปิงการลักนำเขาคามีอยู่ข้างกวยเขาคาใน เพราะเขาคาซ้ำแต่อยู่ไอ้เป้าห้ามมือเขาก็ได้บอกเขาว่ามันเป็นเรียบหยาบ อยากลงเอาค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องไหนมาอันที่ตั้งก้นเขาคาเนาะตั้งก้นเขาคาก็เหลวไว้ ลองการทัดทางเขาคาก็เหลวไว้ เพราะเขาคาได้อยู่ที่เดียวก็ห้ามมือเขาได้ ชาวถุงมาเขาคาซุ่มเขาค่ะ อันไหนซุ่มเยาห้าเนี่ยไปมีค่ะตั้งซุ่มมันไว้กาเขาคาหลูปวดป่วยบ้าน่ะ ดีเฮ็ดจึงให้ก็เขาคาหลูเฮ็ดอ่ะ เมื่ออันผู้เขียนเขาคาเนี่ยเป็นซึกมันเนี่ยเขาคาผู้อยู่ดีเขาคายามเฮ็ดจึงอยู่ในเขาคาหลูเลยเอาเส้นนั้นมากขึ้นอ่ะ อ่ามันเตมีอยู่ค่ะในเปิงการซึกเนี่ยมันมีไว้ค่ะไว้กาอ่ำไปปนะขว้างกันกันนั่นไว้ ไปไปปวดป่วยปันกันกันนั่นไว้มันก็เปิดมุงมองอยู่ว่าเขาได้เฮ็ดจึงหือเนี่ย เปิ้นมามาตายเสือว่า ก็ซึกเขาคาตึกเดว่าเออเปิ้นหับมือเปิ้นก้อยเขตัวก้อยในลองการเขตัวในเปิ้นว่าเขตัวเยาค่ะเปิ้นอ่านคำเขาค่ะเต็มๆมาเปิ้นยื่งเขาค่ะเยาอันนี้เป็นเป้ากองเปิ้นตั้งเดียวค่ะเยา อ่ามันเป็นจากไม้ของกองเปิ้นตั้งเดียวเยาเขาคาซ้ำตีเป้าปันเป็นจากไม้กองเปิ้นอยู่ที่ที่ก้อนไหนก็เขาคาแน่เขาคำขอเลขค่ะลูก มากองเขาก็จะพวกโน้นคุยค่ะลูกที่เขาเอามาก็มันก็นำสีเฮาหนามากอง เว้ยก็มากองเขานำสีเฮาในเขาออก หมากเขาเชียงว่าปากกุยปากลูก เฮงลูกก็เขาเชื่อหลายค่ะหรอ อ่าเขาคาในหมากกองเขาคาในบอกว่าหนึ่งลูกหมากลงเขาเข้าก่อนหนึ่งลูกเขาคาก็เชื่อหลายไว้เว้ยกามันดีเปลี่ยนเขาคันกันไว้เขาขายแหมกันว่าไหน เลือกว่าเขาก็แต่ได้แต่ได้อะไรขึ้นช่างขึ้นสูงห้าในก็เป็นเมืองรถเลี้ยวกว่าในมั่นใจค่ะ กูให้เอาตีเขากว่าขอดพอดปลองอะไร พี่น้องตาอ้างเขาเนี่ย ว่าเขาซอยเต็มๆค่ะ ก็เบอร์ว่าเขาจอยมากองเส้นย่ำกูสามแสนเปิงในบ่ว่ามันจอยเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรค่ะเปลี่ยนมาอะไรค่ะเนาะเจ้าคือเอมาเหี่ยเฮาค่ะแน่ เฮาคาซ้ำกว่าอยู่ตั้งไผ่เจ้าคือขึ้นมาเหี่ยเฮาเนี่ยอันนี้มันผิดอ่ะผิดเต็มๆเอาใครอ่ะ อ่า เมื่อนามาในเพราะว่าเหมือนจังว่าเอ๊ะอาเซียนเขาเนาะ เอ้ยยกยอมลงกว่าบ่ไหน อีสังเดเปลี่ยนมาเนี่ยเมืองเฮาคาในเขาใครอะไรมีก็แน่เนี่ยสูที่เอากล้องเนี่ยเดี๋ยวเงินไหนครับเดี๋ยวเขาได้มีเงินหานะ ตกป่าเปลี่ยนเนื้อคือเขากว่าเอวไหนใต้เฮาคาที่อะไรกันนั่นเช่นไหนครับ ย้อนผักถึงพ่อแม่พี่น้องคนเมือง อ่าอันที่มีจะฮักซื่อสัตย์ค่ะอ้วนตรงวงอ้วนอันตรงหนึ่งอยู่นะเมืองไทยก็ดีตรงหนึ่งอยู่นะเมืองเขก็ดีในกัมพาโตกัมพาแน่ อันที่ใต้เฮาคามีอยู่ที่จีนนั้นเฮาคาดูเลยซอยกันอ้วนเอาคาลงเช่นไหนนะ อ่ามันนำใจว่าเป็นใต้ต่อใต้ติดกันเนี่ย อ่าคุณนี่เขาในก็ปั่นเนี่ยปวนหูเขาไว้ก็เพื่อปวนหูเขาอาปากไว้อ่ะ เพราะอาปากไว้ก็เป็นปาดเอาลิ้นมันมือมันเมียบลิ้นไว้อ่ะกะเหลียวไหนมันเอาที่ตั้งอันนี้สิเลมาห้ำลอยคนมาเอาที่ตั้งอันนี้ลำมาให้ดังอ่า ต่อสั่ง อ่ายอกเมไหนเนี่ยเอาอันนี้มาทำบ่ไหนก็ อ่าลองอันที่เขาคาเลยถอยกับที่นั่นเนี่ย ถอยด้วยช่างอ่ะเนี่ยถอยด้วยหมักกว้างอ่ะ เป็นแห้งหมักกว้างอ่ะ เขาในเขาที่กูเสียงอ่ะหมักกว้างเนี่ยยี่เสือเขาตายปากมาหิงตายหิงมาหมื่น อันนี้ย้อนผักว่าซึกอาเซียนเกาหลีเนาะซึกเอพีพีเกาหลี ช้างสูเซามาคุมกันเสียห้ำขึ้นก็ไหน เขาก็วนลงอ่ะอำใครมาห้ำขึ้นก็กว่ากว่าอยู่จ้อมมาในเกาหลีก็ให้เปียวจีนก็แหละ ไอ้เปียวจีนก็เฮ็ด ซึกเอางามเย็นน่ะมันยังน้ำจางเขาซึกเอางามเย็นมีตั้งนำดู กว่าเลย ว่าคำแตกแห้งเขาก็ไหน แห้งอันนี้ในขึ้นเดมัดติ๊กติ๊กเขาขัก บ่มีคนเมืองตุกขะเต็มดีเอาค่ะดีเมืองหนังเมืองเขเมืองเขเขาไหน ผู้เลยเป็นผู้มากมีเงินก้อนไหนเขาได้เหียมแบบนะเขาเดียวเงินคำมักกองที่เลียวค่ะเขาไก่เจียกกินเขาหนึ่งก้อนในเพราะว่าอยู่ที่กินบ้านได้กองเขากับเนาะก้อนกองคือเขานะตั้งแต่เหตุการณ์นั้นถึงได้กินเขาหนึ่งวันเขาได้ปันกินสามกองนั้นไว้อันนี้เป็นปึงของผมนี่ครับเดี๋ยว มันที่เฮ็ดเรื่องในเนี่ยอาณาเนี่ยติดตกอยู่เนื้อมือซื้อขั้นตัวย้ำเดียวด้วยเมืองเขเขาจ่องเขาเลยในกลางแต่สิบอก อ่ะมีค่ะเพราะเบอร์ว่ามันเป็นปึงผมนิดในมันตื้นมีในกลางเสยที่อันในกลางเสยอยู่น้ำคำวันเมื่อไหร่ ที่เปลี่ยนมา อ่าที่อันเปลี่ยนมาให้ในกลางเสยเขาตึกที่เขาเก็บเปียกติ๊กติ๊กขามาเลียวในเลยออนโหในเขาได้เก็บเปียก ย้อนเบอร์นั่นแหละต้องการในกลางเสยในเขาดึงเจียงสี คำว่าเป็นอ่าว่าว่าเป็นอ่าพี่น้องตาอ้างเขาเนาะคำว่าเป็นไต ไต้อันตีตึกเป็นขี้คาเปิ้นอยู่ผู้ตัวว่าเจ้าเก่าย่อมหับเปิ้นเลี้ยวไหนแหละ อ่ามันจ่องไกลว่าเป็นผู้เช่ซ้อมขึ้นไต้เฮาคาขึ้นเนี่ยอ่าก็เฮาคามาตัวเนี่ยเนี่ยเสือเรียกซ้อมไต้เฮาคาที่เต้อยู่ อ่าแต่ได้ไปเนี่ยมันคิดจึงดูเลยมันไปได้ล่ะเหมือนคนตกอะไรรีบล่ะพวกไหน ก็เปิ้นพ่อแม่พี่น้องอ่ะ พอไปออกไปเอาขึ้นเขามาขึ้นอ่ะพอไปไปพ้นพ้น พวกโปเมมันพ้นเอาลูกมันก็ไปเลยอ่ะ เอาที่ตั้งให้ไปเลยอ่ะ อ่าพวกเขาคดีเฮ็ดจึงไหนกว่าที่ที่ว่าไหนได้แต่เขาคาได้แทงอีกหนึ่งมาใน เมืองเขาคาในมันเตเอาลงกว่าเป็นชื่อเขาอ่ะเมืองว่าไหนกับเดี๋ยวก็ค่ะ อ่าก็ใน คือไหนคือเขาคาในอยู่ที่ใดก็เป็นในติดติดติดสักติดติดเขียบติดติดมังติดติด ตายกันได้เกกังในกันไอ้ในเด็กหายกันจังไหนกัน อ่ามันติดคือจือมันก็ยาวค่ะลิกไล่ไปกับเขาคามีไว้ในก็พอหายกว่าค่ะ พอมาด้วยทางเมืองไทยก็เฮ็ดดิกไทยเอ๋ ดิกไทยเขาคำหูพออยู่ที่มันก็เฮ็ดดิกมาเนี่ยพออยู่จำว่าเฮ็ดดิกเข อ่าอยู่ทางเมืองลาก็เฮ็ดดิกเข ดิกไทยเขาคาในใส่กับเก ว่ามาด้วยเส้นในลองผ่าศาสตร์ลิกไล่ไปกับเขาคาที่หายกว่าไหนที่หายกว่าที่ไหน พวกเขามาคุ้มกำไรเพราะในตาเต็มหายมันมีฮะ ใครปันแห้งเสือตับซึกอันดีมีปรสีเปิดการตาเดียวเมืองได้ก้อนขอนั้นเท้าพยอนปันว่าอย่าไปเป้าเยา อีซึ่งโกหลุเฮียเดียว อีซึ่งโกหลุเฮียเดียวใครอ่ะ อย่าไปให้เขาไล่ลอยพ้นได้เนี่ยอย่าไปว่าเฮียเมื่อมาตัวเขาแหละอย่าไปว่ากันเนาะ อันปีลูกหลานน้องยิงน้องใจเขาเขาตีตึกมีแห้งอย่างตึกสดเขาสู่เจ้า ทับวันในเสเลยป่องใจเดือนในเสเลยลูกแก่เคไว้ แต่เอาคาอันชื่อขังตายตามเปิ้นนั่นก็มันติดตายก็เหลียวมันก็ก็ปื้อสังในมันติดตายกว่าก็เลยคุยมันด่าเนี่ยเปิ้นได้อีขึ้นตั้งนาซึกที่ที่ค่ะ ก็ก็ อีขึ้นตั้งนาซึกใต้หนังกันขึ้นมังกันตายแล้ว พอเฮียงเขาวน ไต้เขาขาตายกันเนี่ย ไต้เขาขาตายกันใน เอฟ พี ในตายกับคนปากว่าในเขาขาตายกับสามชีพเขาขาอ้วนหน่อยเฮียงเขาขา อ่ามันเป็นเรื่องไหนพอเฮียงเขาขาอ้วนเนี่ยในใน เอฟ พี พี เนี่ยเขาเหยียบไปเทียพวกเขาเขาได้ลันเขามือเฮียงเขาอ้วนนั่นไงอ่ะอันนี้ใครผักถึงเลยอาเซียเท่ากันเนาะเดี๋ยวก็ผักถึง เอฟ พี พี ค่ะอย่าไปตัวหลายค่ะเนาะเขาขาหลุดเลยอ้วนกันไกลๆแต่เขาขาได้ตกเป็นข่าวว่านั่นสุดสมบูรณ์ไว้ดีกันเนาะเมื่อได้ปอดของในกูที่ดีกูเจ้าคือกูเจ้าคือเนี่ยเขากุ้มกับไรชิงเชียงเยาค่ะ เขากุ้มกับไรชิงเชียงเยาค่ะเนาะอันที่เขาว่าลาดมาว่าเกี่ยวว่าเขาคาเป็นว่าใน เอฟ พี พี ก็หลุดในทำใจค่ะทำใจค่ะฮันเจียงเลี้ยงดีนะค่ะ เอฟ พี พี มันดีกว่าเอามากองกันแล้วมันดีกว่าเงินกันแล้วมันดีกว่าเอาตื้นยามกันแล้วมันดีกว่าเอากองกันแล้วมันดีกว่าเอาคนกันแล้ว คนเมืองไทยเขาขาในมาทางไหนผมมีเปลี่ยนกลางเดียวอันนี้กว่าทางเขาในการมีการเพิ่มมาที่เขาในโพสมาด้วยคนเมืองอ่ำปันยังเขาในด่าที่เขากว่าที่เขาในพวกเขามายอมที่ดังอีกนะ ยอมพี่กว่าตายที่ที่ก็ค่ะเขามีการเรียนการสอนค่ะลูก อ่าเปิดการศึกษาผู้ค่ะลูก เอากว่าตายที่ที่นั่นไว้ อันนี้ก็ขาดให้ผักถึงแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเขาเขาจึงในค่ะเนาะแต่ที่ไป นั่นก็ย้อนทาง ชูยี่ก็ชูชูตัวเฮ็ดนั่นไป อ่าอันที่เป็นภาคสื่อสารอยู่นั่น อ่าเพราะว่าคนอันที่เชื่อคือมันมีอยู่ในวันมันได้มาแหมเฮาในก็มันได้แหมเฮาก็เฮาก็หลุยแหมมันนั่นไว้ อันนี้มันเปลี่ยนเปิดการตัดที่ปลายเอาค่ะเนาะคนคนอ่ำนาลูกคนอ่ำเจียงในคือเขาเตะกว่าตายนั่นนะซื้อห้องกันแหมกันแน่ตัวข้ามเด็ดคอนดังนั่นน่ะ มันเป็นชังเขาตายป่าเขาอะไรคนหลงเขาสามก็ว่าเขาดีใจ ก็คือชังอะไรคนหลงเขาเขาห้องจังคนหลงเขาแหละคนหลงเขายอมห้าบริสียอมที่ไหนครับลูก บนหนังปังผ้าเขาซื้อแทนเขาน่ะ เขาก็ยอมภาพมาได้เต็มๆมาครับเพราะเขายอมภาพว่ามืออ่อนตั้งก็เอ่อว่าเขากวางปันไงน่ะ อ่าปันกวางให้เอ่อตึกมันจอยเขาแหละตึกมันจอยเขาแหละในเพราะว่าตึกมันออกเอาก็ไหนก็มันขินอยู่ในว่าของแดนมาก็คือในปันนาตีว่าครับเดียวป้องปันนาตีว่าว่าคือแบบนั้นไหม ว่าในอำเพียงเขาอย่าง เพราะว่าอำเพียงเขาอย่างในอ่า เพราะเพราะว่าอำเพียงเขาอย่างในเขาอยู่เย็นอ่ะครับเขาได้มาแจกเออมันติดปัญญาที่ว่าว่าในกว่า ความพี่น้องเจ้าคือเจ้าคือเนี่ยมันติดจริงตั้งเกี่ยว เอฟ พี พี มากคำเดียวไปคุยกันมันจริง ตั้งปวดค่ะมันอำเป็นเด็กนาสื่อค่ะเนาะยอดปืนนั่นแหละอ่าขยอดผ่านถึงพี่น้องเอฟ พี พี เขาลองการนอนการเมืองในสองใครละจ้อมมาในอับใครละจ้อมคุยกันเลยทับขัดถึงกันในแหละเขาเขาเลยอ่าเอาที่ตั้งอ่านได้เจดีอุตมะอ่าไล่มาลาดปันได้ในก็อ่า มีอยู่บนหลามาก็มันมีอยู่เนาะมีอยู่ที่หน้าก็เป็นฉังเป็นฉังเนาะ
อ่าแปงค่ะพี่อ่า อ่า แปงค่ะแปง
อ่าอ่ามีอยู่เป็นฉังเขาก็ใครเขากู้ใครเขาหัน ไทยเจอนั่นเนาะ
อ่า
อับเจ้าว่าเป็นไต้เขาขาก็หมอลิกไต้คนเจ้าเกลือขาก็ยังหมอลิกไต้กันตั้งหนักอยู่ อ่า
ค่ะ
ที่ใครหลามาว่าไอ้ก็หลาลองการที่แน่แน่ช่างว่าว่ากุ้มไรเอ้าในก็ คนเจ้าคือก่อนเขาขานั่นในก็เป็นเป็นขาว่าไว้ อ่า อันนี้ได้เขาคันรับฝึกรับกรรมมาบอกคันมาลาดเตมันออกใครอ่ะย้อนปือไล่หูเงาหักหักเสมันมาเอ่ะใคร
อ่า
ต้องไอ้ว่าคัดละ ป้าว่าในอย่าไปว่าให้กับป้าคำเดียวใครอ่ะ อ่าถ้าทัดบางเมื่อไกลในเขาดีกว่าเอาคนก็เลยเขาดีกว่ามากองก็เลยเขาดีกว่าแห้งนึงก็เลยหรือซีว่ากว่าเอาดีว่า อันนี้ก็ค่ะเนาะว่าเขาในเห็นยักแก่นแข็งค่ะ
อ่าค่ะ
เห็นยักแก่นแข็งค่ะคุยกันเมื่ออาศีแล้วใครอย่าไปอย่าไปเสือตุกค่ะเนาะอย่าไปเสือตุกเจียบการปันอย่าไปเสือตุกคุยกันล็อกไล่แต่ที่แข็งคนในสุดเจ้ามอไว้ สุดเจ้ามอไว้เขาคำในร่างนักลองกันอยู่ที่สุดเจ้าเสียงปวดไว้ อ่าผักถึง ผู้ใหญ่คนหลวงเขาเนื้ออาเซีย อย่าไป อ่า อย่าอย่าไป เงาเปิดด้วยเปิดอยู่ ที่จริงก็รู้คือเงี้ยเมื่อเดี๋ยวในอันที่เขาคาเลยทักขันในมันจะได้จบได้ตึงกันเดียวค่ะอันที่อ่อนเข้ามาได้เป็นได้เอาค่ะในสายที่อยู่
อ่า
การลูกหลานเอาค่ะอันเป็นพวกเขียวให้กับกองให้มาเยี่ยวค่ะอยู่วันเมื่อไหร่ก็เพื่ออับตื้อเลยอาหนักตั้งมือแหละเขาเลยเฮ็ดไว้ค่ะ
อ่า
วนหวันมันเอาคาได้นี่ค่ะเนาะ
อ่าค่ะ